สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณนายคุณนายนะคะ วันนี้เราจะพามาชมสวนอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราจะพามาชมสวน อ่า อันนี้จะเป็นกระเพรานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ จะเป็นต้นกระเพราแดงนะคะทุกคน อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ นี่ บรรยากาศ ต้นนี้ก็ดีมาก บรรยากาศก็ดีมากนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าต้นนี้เราไม่ได้ปลูกนะคะ ต้นนี้เนาะ เคยปลูกก่อนหน้านี้นะคะ แล้วทีนี้เมล็ดของเขาหล่นลงไปนะคะ ทีนี้เราไถปลูกสวนพริกตรงนี้เนาะ เขาก็เลยเกิดมานะคะ อ่า อันนี้ไม่ได้ปลูกสักต้นเลยนะคะทุกคน ปลูกก่อนหน้านู้นนานมากๆแล้วเนาะ นี่ในป่าพริกของเราเนาะ หญ้าเยอะมาก อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กของเขานะคะ ต้นกะเพราแดงเนาะ นี่เกิดเต็มเลยนะคะ อ่า อันนี้ไม่ได้ปลูกแต่อย่างใดเนาะ แต่ว่าต้นเล็กเยอะมาก นี่ อ่า อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็เป็นต้นกะเพรา อ่า เห็นไหม ทุกคนปลูกแค่ครั้งเดียว แต่ว่าได้กินหลายปีมากเลยนะคะทุกคน เมล็ดของเขาก็มีประโยชน์นะคะ นี่ อ่า มีต้นเล็กเต็มเลยค่ะทุกคน จะสังเกตเห็นว่าต้นเล็กเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มป่าเลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำแปลงนะคะ แล้วก็มาปลูกเนาะ นี่ต้นเล็กนะคะ ถ้ามองด้วยสายตาเฉพาะอยู่ในป่าพริกในสวนพริกตรงนี้เนาะ คิดว่าต้นเล็กของเขานะคะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ต้นเลยค่ะทุกคน นี่ต้นเล็กเยอะมาก แล้วก็ต้นสวยด้วยนะคะ เราเก็บพริกไปแล้วก็กลัวจะเหยียบเขาตายเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะ นี่อยู่ที่ทางเดินเก็บพริกของเราเนาะ ไม่ได้มีแค่ใบกะเพรานะคะ ต้นแมงลักก็เยอะมาก นี่แมงลักก็ไม่ได้ปลูกนะคะทุกคน อันนี้ก็เกิดจากเมล็ดที่เขาหล่นร่วงลงไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าบอกตามตรงว่าสวนพริกตรงนี้เนาะ ก่อนหน้านี้เราปลูกผักค่ะ ฝั่งนี้เราปลูกผักนะคะ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนหน้าดินเนาะ ต้องเปลี่ยนหน้าดินอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ เราจะทำผักอย่างเดียวที่เดียวที่เดิมไม่ได้เนาะ เพราะว่าสภาพหน้าดินของเขา ถ้าปลูกไปนานๆเข้ามันก็จะไม่สวยไม่งามนะคะ ถึงเราจะเอาปุ๋ยคอกเอาฝุ่นมาใส่ มันก็ช่วยได้ไม่เยอะเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นแมงลักนะคะทุกคน ต้นเล็กก็เริ่มโตหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เกิดจากต้นเล็กเหมือนกัน อ่า นี่นะคะ สังเกตเห็นว่ามีเยอะมาก อ่า มีทุกทอง มีทุกคลอง มีทุกแถวเลยค่ะทุกคน ตรงโน้นก็มี ตรงโน้นอีกก็มี มีทุกแถวเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ มีเยอะจริงๆค่ะทุกคน คือเราแทบจะไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าเราเคยปลูกไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ และทีนี้เขาก็ออกเมล็ด เขาก็เกิดให้เราอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยแดงนะคะ ที่เห็นว่าทำไมเป็นพริกไทยแดงทั้งหมดเนาะ เพราะว่าเราขาย ขายประจำนะคะ เราขายผักประจำ ขายทุกวันด้วยเนาะ แล้วทีนี้เราก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ อ่า เราจะปลูกผักอะไรดี แต่ว่าพริกไทย เอ้ย ใบกะเพราเนาะ คนเนี่ยชอบกินแล้วก็สังเกตพฤติกรรมการซื้อของลูกค้านะคะว่าเขาชอบใบกะเพราแดงมากกว่าใบกะเพราขาวนะคะ เพราะว่าความหอมมันแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ขายดีกว่ากันด้วย พ่อค้าแม่ค้าทำอาหารตามสั่งเขาก็จะซื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราขาวเขาไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ เราก็เลยปลูกกะเพราแดงมาตลอดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเรามีเฉพาะต้นกะเพราแดงไม่มีต้นกะเพราขาวเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของเราง่ายๆ แล้วก็ตามหลักความเป็นจริงด้วยค่ะ นี่ ต้นเล็กของเขาเยอะมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ปลูกนะคะ อ่า เราก็ไม่ได้หว่านเมล็ดด้วย เขาหล่นของเขาเอง แล้วก็เกิดเองเนาะ แล้วก็โตเอง สารภาพตามตรงว่าเรามาเก็บพริกแล้วก็เผลอไปเหยียบเขาด้วย เพราะว่าเขาเกิดเยอะมาก นี่ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพัน หนึ่งพันต้นนะคะ ถ้ารวมเฉพาะสวนพริกตรงนี้เนาะ ไม่ได้รวมที่อื่นด้วยนะคะ นี่ อ่า มีเยอะมากเลยค่ะทุกคน อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ เราไม่ได้ปลูกที่อื่นเลยนะคะ เราแค่มาเก็บตรงนี้เนาะ เก็บตรงที่เขาโตแล้วนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับป่าพริกสวนพริกเลยค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็เป็นต้นแมงลักเนาะ ต้นเล็กก็เกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน เบี้ยเล็ก <laughs> เกิดเยอะมาก อ่า พูดไม่เกินจริงเลยนะคะ หนึ่งพัน ต้นบวกๆเลยค่ะทุกคน เฉพาะในป่าพริกเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ป่าพริกของเราก็ป่าใหญ่อยู่นะคะทุกคน นี่ เขาก็เกิดเยอะอยู่นะ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราเหมือนกันค่ะทุกคน ใครปลูกเกิดไม่เกิดบ้างค่ะ บางทีซื้อเมล็ดเขา อ่า บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมบางรอบเกิดบางรอบไม่เกิดนะคะ อ่า ที่เราซื้อมาอาจจะไม่ค่อยเกิดหรือว่าเกิดบ้างไม่เกิดบ้างเนาะ เราต้องดูวันเดือนปีที่เขาเก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็หมดอายุด้วยนะคะ บางทีเราไม่ได้สังเกตเนาะ มันเอามาปลูกมันก็บางทีมันหมดอายุไปแล้วอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเกิดยากนิดนึง หรือว่าเราต้องซื้อที่เขาอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ผ่านคุณภาพนะคะ อ่า โอเค แต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี่ขนาดเราเราไม่ได้ซื้อนะคะ ตรงนี้ เขาก็เกิดเราดีมากเลยเนาะ นี่เกิดเต็มเลยนะคะทุกคน ที่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นต้นกระเพราแดงทั้งหมดเลยค่ะ นี่เยอะมาก เยอะชนิดที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปปลูกที่ไหนละ เพราะว่าเขาเกิดมาทีนึงเนี่ย เยอะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อ่า เราก็จะทำสวนทำแปลงให้เขานะคะ เราจะเอาไปปลูกเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราถางหญ้าไม่ทันเลยค่ะทุกคน ทั้งสวนพริกแตงกวาถั่วฝักยาว จะมีผักกุยช่าย มีผักอย่างอื่นอีกด้วยเนาะ เราถางหญ้าไม่ทัน ปลูกไม่ทันจริงๆค่ะ มันก็เลยให้เขาขึ้นสูงแบบนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะถอนต้นกล้าของแมงลักแล้วก็ใบกะเพราไปปลูกอีกรอบนึงนะคะ แถวนี้จะเป็นแมงลักนะคะ อันนี้เยอะมากนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นแมงลักนะคะ เยอะมากๆ แค่หญ้าท่วมก็เลยอาจจะมองไม่เห็นเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรามาถางหญ้าเนาะ ต้นอ่อนเขาก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ เฉพาะตรงเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนบ้างแล้ว <laughs> มันเยอะมาก อันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะคะทุกคน นี่ เวลามาเก็บพริกเราก็ต้องระวังไม่ให้เหยียบเขามากจนเกินไปนะคะ ถ้าบอกว่าไม่เหยียบเลยมันก็เป็นไปได้ยากเนาะ เพราะว่าเขาเกิด เกิดแบบเยอะมากๆ นี่นะคะ นี่ เฉพาะตรงนี้เนี่ย คิดว่า โอ้โห ไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนละ นี่นะคะ เยอะจริงๆ แล้วก็หนาแน่นไปด้วยต้นเล็กเนาะ อ่า เกิดเป็นพืชเป็นพืชเลยค่ะ เยอะมากๆจริงๆค่ะทุกคน อ่า แถวนี้แทบจะเรียกว่าเป็นแถวของแมงลักได้เลยเนาะ เกิดเยอะแล้วก็เกิดหนาแน่นด้วย แล้วก็ต้นแบบเยอะเยอะ ใครที่ชอบปลูกนี่แบบอยู่ได้ทั้งวันนะคะ อยากจะปลูกเขาทั้งวันเลยค่ะทุกคน นี่ พริกแล้วก็ต้องเก็บอีกแล้วเนาะ เพราะว่าแดงอีกแล้ว เก็บวันเว้นวันเลยค่ะช่วงนี้ บางทีต้องเก็บทุกวันด้วย แต่ว่าช่วงนี้ลูกเขาอาจจะน้อยลงมาบ้าง อาจจะเป็นวันเว้นวันแล้วเนาะ อ่า เยอะมากๆ ใครชอบปลูกผักนี่ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่เลยค่ะทุกคน ต้นกล้าต้นเล็กนี่แบบเยอะมาก อ่า ถ้าไม่ติดที่ว่าหญ้า หญ้าบังไว้นะคะนี่ ไม่รู้ว่าจะไปปลูกที่ไหนละ อ่า วันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะพามาถอนต้นกล้าตรงนี้ไปปลูกเนาะ เพราะว่าต้องทำแปลงก่อนค่ะอันดับแรก หญ้าท่วมเยอะมาก อยู่พื้นที่ไหนก็มีแต่หญ้าเราทำไม่ทันจริงๆค่ะทุกคน อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณนายคุณนายด้วยนะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาปลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาทำแปลงเนาะ ทำแปลงยังไง ปลูกยังไงเนาะ เดี๋ยวจะพามาลองดูนะคะทุกคน มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ